การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ เพียร์ทูเพียร์ มีรูปแบบการซื้อขายอย่างไรได้บ้าง ในปัจจุบัน การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ เพียร์ทูเพียร์ มีปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วโลก ทั้งในรูปแบบโครงการนำร่อง และรูปแบบที่มีการใช้งานจริง ยกตัวอย่างเช่น Brooklyn Microgrid ในประเทศสหรัฐอเมริกา พริโค ในสหราชอาณาจักร และโครงการอื่นๆในกลุ่มประเทศทวีปยุโรป หรือจะเป็นทางด้านบริษัทพัฒนาแพลตฟอร์ม อย่าง Power Ledger ในประเทศออสเตรเลีย รวมถึงโครงการนำร่องต่างๆ ในประเทศไทย ดังที่การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ เพียร์ทูเพียร์ ปรากฏให้เห็นมากมายทั่วโลก จึงทำให้รูปแบบการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าประเภทนี้มีความหลากหลาย แต่อย่างไรก็ตาม จากการศึกษารูปแบบการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ เพียร์ทูเพียร์ พบว่ารูปแบบการซื้อขายดังกล่าว ได้ถูกแบ่งออกเป็นทั้งหมด สาม รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบที่ หนึ่ง รูปแบบ Centralized Market หรือ Community Based Market รูปแบบที่ สอง รูปแบบ Decentralized Market หรือ Full Peer-to-Peer Market และรูปแบบที่ สาม รูปแบบ Distributed Market หรือ Hybrid Peer-to-Peer Market การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Centralized เป็นรูปแบบการซื้อขายที่มีผู้ประสานงานกลาง มาช่วยผู้เข้าร่วมตลาดทำการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าระหว่างกัน โดยผู้ประสานงานกลางนี้จะทำหน้าที่ช่วยประเมิน และวิเคราะห์ปริมาณพลังงานไฟฟ้าของผู้เข้าร่วมแต่ละราย รวมถึงสถานะการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าของผู้เข้าร่วมด้วย นอกจากนี้ผู้ประสานงานกลางยังช่วยจัดแจงรายรับรายจ่ายของผู้เข้าร่วม โดยการกำหนดราคาซื้อขายพลังงานไฟฟ้าที่เหมาะสมกับผู้เข้าร่วมในแต่ละคู่ ดังนั้น หนึ่งในข้อดีของการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Centralized นี้ คือจะสามารถทำให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดในลักษณะภาพรวมต่อผู้เข้าร่วมตลาดได้ นอกจากนี้ยังมีข้อดีที่เกี่ยวข้องกับการจัดสรรพลังงานไฟฟ้าของผู้เข้าร่วมตลาด จึงทำให้เกิดความแน่นอนในการจ่ายไฟจากผู้ผลิตไปยังผู้ใช้ไฟฟ้า ทั้งนี้เนื่องมาจากผู้ประสานงานกลางจะทำหน้าที่ในการควบคุมการทำงานอุปกรณ์ไฟฟ้าของผู้เข้าร่วมตลาดได้โดยตรง อย่างไรก็ตาม ข้อเสียของการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบนี้ คือการที่จะต้องมีระบบการจัดการส่วนกลาง การสื่อสาร และการประมวลผลในการจัดการที่ค่อนข้างสูง ซึ่งจะมีขนาดเพิ่มขึ้นตามปริมาณผู้เข้าร่วมตลาด และอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จะต้องทำการควบคุมโดยตรง และด้วยการเข้าถึงข้อมูลได้โดยตรงเช่นนี้ จึงทำให้ข้อมูลของผู้เข้าร่วมตลาดจะไม่ได้ถูกเก็บเป็นความลับ และอาจมีความเสี่ยงต่อการทำงานได้ ถ้าหากระบบของผู้ประสานงานกลางนี้เกิดความล้มเหลวขึ้นมา การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Decentralized จะเป็นรูปแบบการซื้อขายที่มีความตรงกันข้ามกับรูปแบบ Centralized กล่าวคือ รูปแบบ Decentralized จะไม่มีผู้ประสานงานกลาง มาช่วยผู้เข้าร่วมตลาดทำการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าระหว่างกัน ดังนั้น การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบนี้ ผู้เข้าร่วมตลาดจะสามารถพูดคุยและเจรจาต่อรองการซื้อขายกันได้โดยตรง จึงส่งผลทำให้ข้อมูลของผู้เข้าร่วมตลาด ได้รับการป้องกันไว้เป็นอย่างดี เพราะข้อมูลดังกล่าวจะส่งผ่านกันแค่ระหว่างคู่ที่ทำการซื้อขายกันเท่านั้น นอกจากนี้ รูปแบบการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าของผู้เข้าร่วมตลาด ก็เป็นสิทธิโดยตรงของผู้เข้าร่วมตลาด ที่จะทำการควบคุมและสั่งการทำงานได้เองอย่างเป็นอิสระ ด้วยรูปแบบการจัดการแบบ Decentralized จึงทำให้การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ peer to peer ในรูปแบบนี้ ส่งผลให้เกิดการรองรับการขยายตัวของตลาดได้อย่างโดยง่าย รวมถึงผู้เข้าร่วมตลาดจะสามารถเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมตลาดได้อย่างอิสระ นี่ถือว่าเป็นข้อดีที่เหนือกว่ารูปแบบ Centralized แต่อย่างไรก็ตาม รูปแบบ Decentralized ก็มีข้อเสียเช่นเดียวกัน เช่น ด้านประสิทธิภาพในการจัดการตลาด เนื่องด้วยรูปแบบนี้ไม่มีผู้ประสานงานกลาง จึงทำให้การจัดการตลาดอาจไม่ดีเท่ากับรูปแบบ Centralized และอาจส่งผลต่อการลดลงค่าผลประโยชน์ในลักษณะภาพรวมที่เกิดขึ้นกับผู้เข้าร่วมตลาด นอกจากนี้ การไม่มีผู้ประสานงานกลาง ได้ส่งผลทำให้ผลลัพธ์ของการซื้อขายพลังงานไฟฟ้า เกิดความไม่แน่นอน และส่งผลต่อเนื่องไปยังผู้ดูแลระบบไฟฟ้า ที่จะไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลกำลังไฟฟ้า ที่จะไหลเข้าสู่ หรือไหลออกจากระบบไฟฟ้าได้ จึงทำให้การวางแผนการทำงานของระบบไฟฟ้า มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น จนในท้ายที่สุดเกิดเป็นความเสี่ยงต่อการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าของผู้เข้าร่วมตลาดในรูปแบบ Decentralized จากการที่ได้ทราบทั้งสองรูปแบบก่อนหน้านี้ทำให้เห็นข้อดีและข้อเสียต่างๆ และด้วยข้อดีที่เกิดขึ้นในแต่ละรูปแบบ จึงทำให้เกิดการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบผสม ที่เรียกว่า Distributed ซึ่งเป็นรูปแบบการซื้อขายแบบผสมระหว่าง Centralized กับ Decentralized การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ Distributed จะมีผู้ประสานงานกลาง เช่นเดียวกับรูปแบบ Centralized แต่จะทำหน้าที่แบบอ้อมๆ กับผู้เข้าร่วมตลาด ยกตัวอย่างเช่น ผู้ประสานงานกลางจะทำหน้าที่ส่งสัญญาณราคา ให้กับผู้เข้าร่วมตลาดตัดสินใจ แทนการกำหนดราคาซื้อขายพลังงานไฟฟ้า ให้กับผู้เข้าร่วมตลาด เนื่องด้วยการซื้อขายพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบ Distributed มีผู้ประสานงานกลาง จึงทำให้การจัดการตลาดนั้นมีความดีกว่ารูปแบบ Decentralized แต่อาจจะไม่ดีเท่ารูปแบบ Centralized และเนื่องด้วยการซื้อขายในรูปแบบนี้ มีความเป็น Decentralized เข้ามาเกี่ยวข้อง จึงส่งผลทำให้ผู้เข้าร่วมตลาด ยังคงมีสิทธิ์ในการควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้าของตนเองเหมือนเคย กล่าวคือจะไม่ถูกควบคุมโดยตรงจากผู้ประสานงานกลางแบบ Centralized นั่นเอง จึงส่งผลให้การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าในรูปแบบ Distributed มีความเป็น Autonomy มากกว่ารูปแบบ Centralized กล่าวโดยสรุป การซื้อขายพลังงานไฟฟ้าแบบ เพียร์ทูเพียร์ ที่ปรากฏให้เห็นอยู่ทั่วโลกในปัจจุบันนี้ มีรูปแบบการซื้อขายโดยภาพรวมทั้งหมด สาม รูปแบบ ได้แก่ รูปแบบ Centralized ที่มีผู้ประสานงานกลาง คอยทำหน้าที่ทุกอย่างแทนผู้เข้าร่วมตลาด จึงทำให้การจัดการตลาดเป็นไปได้อย่างโดยง่าย ซึ่งตรงกันข้ามกับรูปแบบ Decentralized ที่ไม่มีผู้ประสานงานกลาง และให้สิทธิ์กับผู้เข้าร่วมตลาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการจัดการรูปแบบการซื้อขายของตนเอง ทั้งเรื่องการกำหนดราคา การควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ไฟฟ้า รวมถึงการเจรจาต่อรองกับผู้ค้า จึงส่งผลทำให้การแลกเปลี่ยนข้อมูลถูกจำกัดอยู่เฉพาะคู่สัญญาหนึ่งๆ และด้วยข้อดีของแต่ละรูปแบบการซื้อขาย จึงเกิดมาเป็นรูปแบบ Distributed ที่มีผู้ประสานงานกลาง คอยจัดการตลาดให้เป็นไปตามระบบที่กำหนดไว้ โดยไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเกี่ยวกับการตัดสินใจของผู้เข้าร่วมตลาด เหมือนกับรูปแบบ Centralized ในขณะที่ผู้เข้าร่วมตลาดก็ได้สิทธิ์ในการจัดการเหมือนกับรูปแบบ Decentralized ตามไปด้วย